เจาะลึก 2025 Honda Almera ซีดานขนาดเล็กที่ครบเครื่องคุ้มค่าและล้ำสมัย ในปี 2025 นี้ Honda ได้เผยโฉม Honda Almera รุ่นใหม่ที่สร้างความตื่นเต้นให้กับตลาดรถยนต์นั่งขนาดเล็กในประเทศไทยอย่างมาก แม้ว่า Almera จะเป็นชื่อที่คุ้นหูในค่ายนิสสัน แต่ Honda ได้เปิดตัวรุ่น Almera ในบางภูมิภาคเพื่อจับตลาดซีดานที่มีดีไซน์ทันสมัย ประหยัดน้ำมันและมอบประสบการณ์ขับขี่ที่เหนือกว่าคู่แข่ง ดีไซน์ภายนอก ความโฉบเฉี่ยวที่ผสานความเรียบหรู Honda Almera ปี 2025 มาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่หมดจดเส้นสายภายนอกได้รับการออกแบบให้ดูสปอร์ต และล้ำยุคกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ทรงหกเหลี่ยม พร้อมไฟหน้าเลดแบบเต็มระบบที่มาพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light เสริมภาพลักษณ์ที่ดูหรูหราและมีระดับ ขนาดตัวรถยังคงอยู่ในเกณฑ์ของรถ B-Segment แต่ Honda ได้ออกแบบให้ Almera มีฐานล้อยาวขึ้นเล็กน้อยส่งผลให้ภายในห้องโดยสารกว้างขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ภายในห้องโดยสาร กว้างขวางล้ำสมัยและใช้งานง่าย เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในจะพบกับการตกแต่งที่เรียบง่ายแต่ทันสมัย วัสดุภายในถูกเลือกใช้คุณภาพที่ดีขึ้น เบาะนั่งหุ้มด้วยผ้าคุณภาพสูงหรือหนังเทียม แล้วแต่รุ่นย่อย แผงคอนโซลกลางออกแบบให้ใช้งานง่าย พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto พื้นที่เบาะหลังของ Almera ถือว่าเป็นจุดเด่นเพราะมีพื้นที่วางขากว้างขวางกว่าหลายรุ่นในระดับเดียวกัน ทำให้เหมาะสำหรับผู้โดยสารหรือครอบครัวขนาดเล็ก สมรรถนะเครื่องยนต์ ประหยัดและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Honda Almera 2025 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบขนาด 1.0 ลิตร turbo ให้กำลังประมาณ 100-110 แรงม้า ขึ้นอยู่กับรุ่นระบบเกียร์เป็นแบบ CVT ที่เน้นความนุ่มนวลและประหยัดเชื้อเพลิง โดยอัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 20-23 กิโลเมตรต่อลิตรตามมาตรฐานทดสอบของ Honda ระบบช่วงล่างปรับจูนใหม่ให้ขับขี่นุ่มนวลขึ้น แต่ยังคงความแม่นยำในการควบคุม ทัศนวิสัยด้านหน้าดีเยี่ยมทำให้การขับขี่ในเมืองหรือออกต่างจังหวัดเป็นเรื่องสบายๆ ระบบความปลอดภัย Honda Sensing มาเต็ม Honda Almera รุ่นใหม่มาพร้อมเทคโนโลยี Honda Sensing ที่ช่วยเสริมความปลอดภัยอย่างรอบด้าน ได้แก่ ระบบเตือนการชนด้านหน้า Forward Collision Warning ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน Collision Mitigation Braking System ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาช่องทางจราจร Lane Keeping Assist ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน Lane Departure Warning นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน กล้องมองรอบคัน 360 degree Camera และระบบช่วยจอดอัตโนมัติในรุ่นบน ความคุ้มค่าและราคา Honda Almera ปี 2025 คาดว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยในช่วงกลางปี โดยมีราคาประมาณ 599,000 ถึง 749,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยอุปกรณ์มาตรฐานที่ให้มาถือว่าครบถ้วน ทั้งในด้านความปลอดภัยเทคโนโลยีและความสบายในการใช้งาน เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Yaris Ativ Nissan Almera เวอร์ชันไทย Mazda 2 หรือ Suzuki Shark แล้ว Honda Almera ใหม่มีจุดเด่นที่ชัดเจนในเรื่องของดีไซน์ ระบบช่วยขับขี่และอัตราการประหยัดเชื้อเพลิง สรุป รถเล็กที่ไม่เล็กในทุกด้าน Honda Almera ปี 2025 คือรถซีดานขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกด้านสำหรับคนเมืองและครอบครัวขนาดเล็ก มาพร้อมดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวภายในกว้างขวางสมรรถนะดีเยี่ยมประหยัดน้ำมัน และที่สำคัญคือให้ความปลอดภัยระดับสูงในราคาที่เข้าถึงได้ง่าย หากคุณกำลังมองหารถยนต์คันแรกรถสำหรับใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือแม้แต่รถสำหรับครอบครัวเล็ก Honda Almera 2025 เป็นตัวเลือกที่ควรพิจารณาอย่างยิ่ง หากต้องการเวอร์ชัน PDF หรือรูปแบบการนำเสนออื่นๆ แจ้งได้เลยครับ